ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเขาร่วมกับสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกนะคะเตรียมจัดงานวิสาขปุรมณีบูชาแล้วก็ตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสักณเขาคังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ ที่บริเวณทางเชื่อมอาคารสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนายอำนาจแย้มสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ท่านเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวิสาขปุรณีมีบูชาและตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสักณเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะโดยมีนางสาวยาติกาแก้วบริสุทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกนะคะนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นายกสิเดชจารุเพ็งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายวีรวัฒน์วัฒนพงษ์พฤกษ์นะคะนายอำเภอศรีเทพก็ท่านก็ร่วมแถลงข่าวด้วยค่ะ
ทางด้านของนายอำนาจแย้มสิรินะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยบอกครับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมีนโยบายที่จะผลักดันศรีเทพเนี่ยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนการจัดงานวิสาขปุรณมีบูชาที่เขาคลังนอกเนี่ยนะฮะแล้วก็ตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสัก เตรียมที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบสี่แล้วก็สิบห้าพฤษภาคมนี้เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาแล้วก็จะเป็นการเชื่อมโยงไปยังกิจกรรมที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โดยนะฮะเชิญชวนเลยก็แล้วกันนะฮะในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีทำบุญตักบาตร พิธีกวนข้าวมัทุปยาตนะฮะหรือว่าข้าวทิพย์นะฮะ ที่ชุมชนคุณธรรมวัดบึงศรีเทพรัตนาราม ในงานก็จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงมีตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสักนะฮะก็ เชิญชวนคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ศรีเทพเนี่ยนะฮะแต่งกายด้วยชุดไทย
ค่ะ
นะฮะผ้าไทยย้อนยุคนะฮะก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทางด้านของผู้อำนวยการนะคะสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกค่ะเขาก็บอกว่าร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยแล้วก็การกำหนดจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสักเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดเพชรบูรณ์มากขึ้นนะคะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวเมืองรองนี่โดยกิจกรรมไฮไลท์ของงานก็คือการจัดพิธีเวียนเทียนทักษิณาวัดรอบ สถูปพันปีมหาเจดีย์เขาคังนอกค่ะเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชานะคะซึ่งนอกจากนี้ยังมีการแสดง light up โบราณสถานตกแต่งบรรยากาศโดยรอบด้วยตะคันเทียนส่องแสงสว่างสร้างเสน่ห์ของการมาชมโบราณสถานในยามค่ำคืนนะคะก็มีการแสดงอีกมากมายค่ะในงานนี้นั่นเองค่ะ
นะฮะก็คือ ศรีเทพเนี่ยถือว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาเตรียมที่จะผลักดันให้เป็นมรดกโลกนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลายๆหน่วยงานเขาก็พยายามที่จะมาจัดกิจกรรมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยมี light up นะฮะจุดถ่ายภาพคิดถึงศรีเทพกิจกรรม แชะ and share เพื่อสร้างการรับรู้นะฮะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงแบบขอมโบราณสลับกับการบรรยายประกอบดนตรีการเล่าถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชานะฮะพร้อมประวัติเขาคลังนอกนะฮะใครอยากรู้ประวัติต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนานะฮะใครอยากรู้จักเขาคลังนอกให้มากกว่านี้เนี่ยไปดูได้ในรูปแบบของการแสดงที่จะมี แสงสีเสียงที่สวยงามตะการตาด้วยนอกจากนี้ครับทางททท.เองเนี่ยเขาก็ยังจัดกิจกรรมจำลองตลาดย้อนยุควิถีลุ่มน้ำป่าสักมีการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมอาหารถิ่นเพชรบูรณ์
ค่ะ
เออของเพชรบูรณ์นี้ก็อาหารแบบ ที่ดังๆแล้วก็ขึ้นชื่อเยอะมากอย่างไก่ย่างวิเชียรบุรี
อ่า ถูกต้อง ไก่ย่างวิเชียรบุรี ขนมจีนหล่มเก่าหล่มสัก
อ่านะฮะดังๆทั้งนั้น
ค่ะ
นะฮะมีข้าวหลามที่ใช้เป็น่ข้าวลืมผัวอะไรแบบนี้มี
ใช ค่ะ
พืชผักปลอดภัยนะฮะกรีนมาร์เก็ตนะฮะมะขามเนี่ยต้องเพชรบูรณ์เลยทั่วประเทศไทยเนี่ยถ้าอยากกินมะขามที่รสชาติดีอร่อยที่สุดเนี่ยต้องนึกถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะของดีเยอะมากนะฮะ
ใช่ ค่ะ เพชรบูรณ์ ค่ะ
มาดูทางด้านของนายกสิเดชจารุเพ็งนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านบอกครับว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยประกอบด้วยการแต่งกายย้อนยุคนะฮะมีการเหมือนเป็นการประกวดนะฮะ ประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงมีเงินรางวัลด้วยนะฮะใครที่สนใจสามารถไปประกวดได้ครับรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทมีกิจกรรมแชร์ and share อันนี้ก็มีรางวัลเช่นเดียวกันครับท่านไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็จะมีรางวัลให้เป็น
ค่ะ
gift voucher สี่รางวัลด้วยกันรางวัลละสองท่านซึ่งรางวัลเนี่ยเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นที่พักเป็นอาหารเป็นกาแฟกาแฟต่างๆมีให้นะฮะก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์น่าไปมากๆ
ค่ะ ถูกต้อง นี่ไปแล้วก็มีอาหารของพื้นเมืองอาหารพื้นถิ่นให้ชมได้ช็อปได้ชิมกันด้วยนะคะ
นะฮะใครมีโอกาสก็เชิญชวนคุณผู้ชมเลยก็แล้วกันนะครับไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะในงานวิสาขปุรณมีบูชาที่เขาคลังนอกจัดขึ้น สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะฮะส่งเสริมพระพุทธศาสนา แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ